การเลิกยานอนหลับเลิกกับมันสักทีอยู่กับมันมานานและอาการดื้อยา
ค่ะ อืม
อาการติดยา
ค่ะ
ฉันยังหลับได้ดีกับการใช้ยานอนหลับอยู่เพียงแต่ว่าฉันเริ่มตระหนักแล้วว่าฉันควรจะหลับได้เองตามธรรมชาติมันดื
อืม้
อยามันไม่หลับแล้วเพิ่มจนในขณะในระดับที่ตัวเองเริ่มกลัวไปคุยกับหมอคนที่ให้หมอที่ให้เพิ่มมาแล้วพอกินได้สักวันสองวันมันยังดื้ออยู่
อืม
การใช้ยานอนหลับมาสักระยะหนึ่งเกิน4สัปดาห์ขึ้นไปก็จะมี 1. อาการดื้อยา
อืม
2. อาการติดยา
ค่ะ
คำว่าดื้อยาเราจะต้องเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นทีนี้อาการติดยาคืออะไรไม่กินไม่ได้ไม่กินไม่หลับเพราะเรารู้แล้วว่ายานอนหลับที่เราทานเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายส่งผลกับสมอง
ปริมาณ อืม อืม
ในอนาคตเพราะฉะนั้นการเลิกยานอนหลับจึงมีความจำเป็น การเลิกยานอนหลับเนี่ยสิ่งที่ต้องตระหนักข้อที่1ก็คืออาการถอนยา
อืม
นอกจากอาการที่ว่ามันนอนหลับได้ไม่ดีนอนหลับได้ไม่ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอาการวิตกกังวลครับก็จะมีเรื่องของอาการปวดหัวหงุดหงิดง่ายบางคนสั่นบางคนก็จะฝันร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดยาหรือจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม อืม อืม
คนที่ concern หรือว่าคนที่ตระหนักถึงไอ้ฉันไม่อยากใช้มันอีกแล้วอะกลุ่มที่1คือฉันยังหลับได้ดีกับการใช้ยานอนหลับอยู่เพียงแต่ว่าฉันเริ่มตระหนักแล้วว่าไอ้ฉันควรจะหลับได้เองตามธรรมชาติ
อืม อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่ามันดื้อ
อืม
เพิ่มจนในขณะในระดับที่ตัวเองเริ่มกลัวไปคุยกับหมอคนที่ให้หมอที่ให้เพิ่มมาแล้วพอกินได้สักวันสองวันมันยังดื้ออยู่
อืม
แต่ตัวช่วยที่มันจะทำให้ไม่มีอาการถอนยาอย่างที่พี่หมอบอกก็คือเป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืมตัวช่วยที่สำคัญเลย
ใช่ครับสมมุติว่าคุณนอนหลับดีอยู่แล้วด้วยยานอนหลับ
ค่ะ
คุณอยากที่จะเลิกคุณหมอก็จะแนะนำให้มาทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสัก1หรือ2ครั้งพี่หมอก็จะเริ่มลดยาโดยพิจารณาจากปริมาณยาที่ทานอยู่เราก็จะลดแต่น้อยแล้วเราก็จะสังเกตว่าคุยนัดคนไข้มาคุยซ้ำว่าหลังจากที่สมมุติว่าพี่หมอให้ลดทุก4วันถ้าเราสามารถที่จะลดยาแล้วไม่มีอาการอะไรผิดปกติเราก็จะเปลี่ยนความถี่ค่อยๆลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลังจากเราลดแล้วมีอาการเราก็จะนัดคนไข้เข้ามาทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ก็ประเมินกันเรื่อย
ใช่ครับจนในที่สุดก็คือหยุดยา
ๆอืม
สิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติเมื่อคุณเลิกยานอนหลับ
อืม
อันที่1อาหารมื้อเย็นก็ควรที่จะเป็นอาหารอ่อนอาหารไม่ย่อยยากอะไรก็ตามที่กระตุ้นทำให้เกิดการตื่นตัวยกตัวอย่างเช่นชากาแฟน้ำอัดลมสีดำที่มีคาเฟอีนก็หยุดซะอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมที่ที่คุณจะควรจะนอนมันก็ควรจะเงียบสงบปราศจากเสียงรบกวนอุณหภูมิที่เหมาะสมที่จะทำให้คุณสามารถที่จะนอนหลับได้ลึกมันก็ควรที่จะเป็นอุณหภูมิที่คุณรู้สึกคุณนอนสบายที่สุดถัดไปก่อนนอน3ชั่วโมงคุณไม่ควรที่จะดูอะไรที่มันเป็นแสงสีฟ้าที่มันกระตุ้นทำให้สมองตื่นตัวรู้ไหมสาเหตุที่ทำให้เกิดความล้มเหลวมากที่สุดในการเลิกยานอนหลับคืออะไร
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้แหละ